ผมอยู่สายฟรี โอเค ไป เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไปบวกกับมันเลยดีกว่า เวแล้วเวแล้ว เวแล้วเวแล้ว เอือ โดนที่สิบแปดร้อยไปนะฮะ ตาเลย ไงผ้าคลุมเราต้องยกสูงเลย เอือย่อยยับ โอ้โห มาต่อไปตาที่สอง Desert Eagle ผมไม่เล่นผมจะเล่น FAMAS เฮ้ยเพื่อน เพื่อนของจีนอต เพื่อนแรกยังไม่ครบนี่นะ เฮ้ยครบแล้ว ใช่เปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ก่อนไปเล่นกันขอเต้นสักหน่อยแล้วกัน เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนลอยมา ไม่ได้ ไอ้เพื่อนเป็นไรเพื่อนเอ้า เพื่อนมึงบักปะเนี่ยเพื่อน ไป แล้วโดนไหลแมว <laughs> เพื่อนอย่าบัง ไม่ใช่เอาอีกเพื่อน ขับใจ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  มาดิมาดิ ขอปั๊มยา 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 แล้วจะโดนไหลมา ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคเพื่อนเรามาชุบกันแล้ว โอ้โหชิบ ไก่แล้วอุ้ย เพื่อนมาชุบหน่อย เออ เออมันมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว โอ้โห นายยกแก๊ง และพี่น้อง มันแค่ตอดตอดก็ได้ปะ โอ้โหตายเลย ตาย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 เอ้ยเออเออเพื่อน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  ขอบใจขอบใจเออ ช่วยหน่อยแล้วกัน เพื่อนตอดมันตอดมันให้มันตาย ไม่อยู่ไม่อยู่เพื่อนไม่อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีวงโคโน่ เข้าใส่เออ แต่เข้าใส่เราก็ตาย เดี๋ยว มันมีแค่ ใช้ skin เอ ดับเบิลยู นะฮะโอเค วันนี้จะมาเล่นแค่ตาเดียว คลิปมันยาว นะ อ่ะสามสองหนึ่ง นี่นี่โอเคไปต่อ ดับเบิล ลากหัวไม่ได้นะคะ มันได้แค่ บิวบน ก็ลองส่อง ส่องดูฮี สับสับ สับ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนดีมาก เดี๋ยว ไม่ใช่ ชิบชิบชิบ ชิบชิบชิบ ลดของให้ลดของลดของฮ่าฮ่า ลดของให้หมดโว้ย ฮึฮึ ไอ้เชี่ย ตกใจไหม ก็จะ ตอดมัน มาดิมาดิกูจะตอดมึง กูจะตอดมึงจะตอดมึงแต่กูจะวิ่งหนี ไม่ข่วย เออ เอ๊ ไม่ดีใจนะ นะครับเนี่ยโอ้โห อะไรวะ